สวัสดีครับผมวันนี้กับเกมที่ชื่อว่า Don't Stay Awake นะครับก็เป็นเกมสั้นๆแนวเกมผีคริสต์มาสนะครับผม อ่าเตรียมใกล้วันคริสต์มาสที่จะมาถึงนะครับผมเรื่องเป็นไงไปดูกันครับผม ไป นี่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะ คริสต์มาสอีฟนะครับ เอาล่ะฉันคิดว่าถึงเวลาแล้ว โอเคครับกด E เพื่อลุกจากเตียง นี้ เราอยู่ในห้องนอนนะครับ ตู้เสื้อผ้านะมีหนังสือ มีวิวให้ดูข้างนอกนะครับ สองฝั่งนะ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนะ เปิดได้ด้วยนะ มีอะไรให้เก็บไหม ไม่มีนะครับ โอ้แต่ระบบเปิดมันตื้นอยู่นะ เก็บเก็บ ไอ้ตุ๊กตาหมีนี่เอาไว้ทำไมจำไว้ก่อนแล้วกันครับตรงนี้มีตุ๊กตาหมีอยู่นะ รูปปั้น ไปดีกว่า ฉันต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อล่อเขาโอเค โอเคครับเราต้องไปเตรียมนมแล้วก็คุกกี้นะตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ นมแล้วก็ คุกกี้ กด E เพื่อซ่อน ต้องซ่อนด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ผมยังซ่อนไม่ได้นะ หรือว่าซ่อนได้แล้ว ยังไม่ได้นะครับผมกดแล้วมันไม่ซ่อนนะ โอเคต้อง หยิบ จานแล้วก็แก้วนะ แต่ว่าจานกับแก้วมันอยู่บนนู้นเลยนะครับ อยู่บนนู้นแล้วคือเราหยิบไม่ถึงนะผมเราตัวเตี้ยนะเป็นเด็ก ผมดูรอบๆก่อนนะ ทีวีนะครับกดดูไม่ได้โอเค นี่ห้อง ห้องส้วมโอเคครับห้องส้วมที่อาบน้ำนะ เป็นเหมือนแบบกระท่อมตากอากาศเลย แล้วนี่ห้องอะไร อ่าแม่กับพ่อกำลังหลับอยู่โอเคครับ แล้วคือเราต้องไปหยิบของบนนั้นเหรอ อันนี้มีหรือเปล่าคุกกี้ นี่เขาแช่เบอร์เกอร์ไว้อย่างนี้เลยเหรอกับขนมปังนะครับ แล้วก็ไอติมแช่ช่องนี้นะ รวมถึงกระหล่ำด้วย มีหัวหอมที่หายไปครึ่งครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ที่เรียงกันแบบแปลกๆนิดนึง น้ำผลไม้โค้ก ช่องบนล่ะ บนแช่เนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็มี อะไรอะ อะไรไม่รู้นะ นี่คือคุกกี้หรือเปล่า ตู้ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ ทำไมต้องหยิบเก้าอี้มาเหรอ อุ๊ย หยิบมาได้จริงด้วยครับ โอเค หยิบมาแล้วก็ปีนขึ้นบนนะ เปิดตู้ออกมาครับ โอเคครับ อ่า แล้วก็เอาแก้ว เอ้ย เอาจานกับแก้วไปวางนะ โอเคครับ เอาเก้าอี้ไปเก็บที่เดิม เก้าอี้เก็บที่เดิมนะครับ จากนั้นเขาบอกให้เอานมใช่ไหม เมื่อกี้ผมเจอนมอยู่ในตู้เย็นนะ นี่นมอยู่นี่ เทใส่แก้วปะ อ่ะ เทไปครับ นมเสร็จปุ๊บก็ต้องคุกกี้นะ คุกกี้ผมเห็นโหล โหลนี้นะครับ เอานมเก็บที่เดิมก่อน โอเค แล้วก็ปิดตู้เย็น คุกกี้ โอเค คุกกี้สี่ชิ้นน่าจะพอแล้วล่ะ นี่ครับ สี่ชิ้นนะ อ๋อ หยิบทีละชิ้นเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคครับ นี่เอาไว้วางหลอกซานต้ากันเหรอ กด อี ซ่อน เอ้า เฮ้ย ใครเดินผ่านเมื่อกี้ผมเห็นนะ กด อี เพื่อออกจากตรงนี้ ออกยังไง โอเคครับ อ๋อ เรารอก่อนนะ สามนาที สามนาทีผ่านไปนะครับ ฉันว่าฉันต้องเข้าห้องน้ำหน่อยละ โอเคครับ ผมว่ามันมาตอนเราเข้าห้องน้ำเนี่ย เอ้ย ทำไมประตูเปิดอยู่อะ เมื่อกี้ผมเปิดไว้เหรอ โอเค จัดการห้องน้ำนะ เงียบมากครับ ต้องกดชักโครกไหมเนี่ย ทำไมมันเขียวขนาดนี้ กดชักโครกหน่อย กดไม่ได้นะครับ มันระบบอะไรวะเนี่ย เขียวเลยนะ ฉี่เขียว อุ๊ย อะไรอะ เฮ้ย อะไร ใครอะ ไอ้เด็กนั่น เอ้า อะไรอะ หายไปแล้วครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีเสียงทีวีหรือเปล่า เอาทีวีเปิดติดแล้วครับ นี่ผมเห็นซานต้าไต่กำแพงอยู่นะ ไต่ข้างบน ปิดทีวีเหรอ นี่มันแปลกมากเลย โอเคครับ เราต้องไปซ่อนก่อน ซ่อนรอซานต้านะ โอเคครับ เอ้า ทีวีเปิดเองอีกแล้วนะ เปิดได้ไงเนี่ย ไอตัวปีนกำแพงเมื่อกี้แน่ๆครับ อุ๊ย เดี๋ยว นั่นมันบ้านของฉันเหรอ โอ้ ซานต้าถือเลื่อยมาเลย เดี๋ยว นั่นซานต้ามาแล้ว ฉันต้องซ่อน โอเค ซ่อนนะ ซ่อนครับ เอาคุกกี้หาย โอเค คุกกี้หาย เก็บคุกกี้ก่อนเนาะ โอเคครับ คุกกี้ หนึ่ง นี่คืออะไร โอ้โห มัน ไม่ทันวะเนี่ย ฮะ ทันเหรอ ถามจริง สามนะ สี่ครับ โอเค ซ่อนนะ ซ่อน น่าจะพอดีพอดีนะครับ เออ คนนะ ไม่ ไม่ อยู่ดีตัวสะอาด เมื่อกี้ยังเปื้อนเลือดเต็มตัวเลยนะ ผมเห็นในทีวี อืม อื้อหือ หิวคุกกี้นี่เอง อืม อะไรอะ เอาของขวัญมาให้เรานะครับ แลกกับคุกกี้เหรอ แต่ว่าถึงขนาดต้องพังประตูบ้านเข้ามาเลย แล้วคือเปิดประตูได้นะ แต่ว่าจะเลื่อยตรงกลางทำไมครับ รูเนี่ยจะเลื่อยทำไม <chuckles> โอเค เขาบอกให้เราไปแกะของขวัญนะ แกะของขวัญดีกว่า โอเค ไปเปิดในห้องนอนนะ โอเคครับ ไปห้องนอน ถือหนักซะด้วยของขวัญอะไรวะเนี่ย แกะที่นี่เหรอ เปิดเลย แล้วของขวัญฉันล่ะ อ้าว ไม่มีอะไรนะ กล่องเปล่า ลูก อาหารเช้าอยู่บนโต๊ะนะ เอา อะไรอะ นั่นมันฝันร้ายงั้นเหรอ โอ้ แล้วเตียงเลอะเลยครับ ฉี่รดที่นอนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฉี่แตกเหรอ ฉี่แตกครับ อ้าว จบแล้ว นี่ก็คือเราแค่ฝันร้ายไปนะ สงสัยกินน้ำเยอะนะครับ แล้วไอ้ฝันร้ายจริงๆก็คือเราเดินไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วก็ฉี่แล้วไม่กดชักโครกนะ เขียวเลย ถึงว่าทำไมมันกดไม่ได้ เพราะมันอยู่บนเตียงเรานี่เองครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Don't Stay Awake ก็เป็นเกม สั้นๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ